ไม่รู้ไปโกรธใครมาอดีตโค้ช “อิตาลี” หน้าสั่น โดนลูกหลงลูกตบของ “อีโกนู” วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเซเรียอาหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเวโรวอลเล่มิลาโนต้นสังกัดของเปาลา อีโกนูเอาชนะเตรนติโนวอลเล่ที่นำมาโดยดาวิเด มาซานติอดีตกุนซือทีมชาติอิตาลี สามถึงศูนย์ เซต สองห้า หนึ่งสาม สองห้า สองสาม สองห้า สองสอง เกมนี้มีจังหวะที่ดาวิเด มาซานติโดนลูกหลงลูกตบของเปาลา อีโกนูที่ตกบอลไปตัวรับอิสระของเตรนติโนวอลเล่ก่อนที่บอลจะเด้งไปโดนหน้าโค้ชดาวิเด มาซานติเต็มๆทำเอาโค้ชหน้าแดงเลยทีเดียว สำหรับมาซานติกับอีโกนูนี่เป็นการพบกันหลังดราม่าไม่ลงรอยกันเมื่อ ห้า เดือนก่อนจนอีโกนูไม่มีชื่อติดทีมชาติอิตาลีลุยคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่สุดท้ายมาซานติจะโดนปลดหลังไม่สามารถพาทีมคว้าตั๋วลุยโอลิมปิกได้สำเร็จ